สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ป้าวรรณสิมาเฮ็ดหมกปลาขาวค่ะ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็จะมีใบแมงลักเนาะค่ะ ก็มีตะไคร้ มีหัวหอมแดง มีพริกค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ก่อนอื่นก็ไปตำเครื่องก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆ มาหั่นตะไคร้ก่อนค่ะเพื่อนๆ หั่นแล้วก็เอาไปตำเนาะค่ะ ใส่หลายๆ เลยจ้ะ หลังจากหั่นตะไคร้แล้วก็มาตำเลยค่ะ บัดนี้เพื่อนๆ ตำตะไคร้ก่อนค่ะ กับพริก แล้วแต่มัก มักเผ็ด มักบ่เผ็ดเนาะค่ะ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายค่ะมื้อนี้ ต้นหอมบ่มี เอาเท่าที่มีค่ะ ใส่ตะไคร้หลายๆ ก็หอมแล้ว กับใบแมงลัก ใบมะกรูดค่ะ แล้วแต่มัก แหลกหลายแหลกหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ก็จะให้ใส่หัวหอมแดงลงไปค่ะ หอมแดง หอมแดงนี่เอาพอบุบๆ ค่ะ พอบุบๆ นี่ก็ปรุงเลยค่ะบัดนี้ ก็มาปรุงเลยค่ะ ก่อนเฮาสิใส่ปลาลงไปก่อนเนาะค่ะ ปรุงรสตามชอบเลย ใส่น้ำล้างครกลงไป ส่ำนี้พอค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ น้ำปลาร้า แล้วก็ผงนัวค่ะ แค่นี้ คนเลยค่ะบัดนี้ ก่อนสิเอาปลาลงเนาะค่ะ ก็ซิมก่อน ซิมก่อน พอดีเลยค่ะ ซิมให้ได้รสในนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาเนื้อปลาเฮาลงไปเนาะ เนื้อปลานี่ป้าวรรณก็ล้างทำความสะอาด น้ำเกลือค่ะ หลายรอบเลยค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ น้ำเกลือก็ได้ ล้างจนเกล็ดเพิ่นบ่มีเนาะค่ะ ล้างจนบ่มีเกล็ดแล้วก็คนเลยค่ะบัดนี้ บ่ยากค่ะ อาหารอีสานเฮาเฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลย ใบแมงลักลงไป คนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน บัดนี้ ตอนในระหว่างเฮาเอาไปค้างเตาอะ เฮาก็บ่ต้องคนเลยค่ะ รอให้น้ำแห้งอย่างเดียว รอให้น้ำแห้งสุกอย่างเดียวเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนบ่ยากเลย คนแล้วก็ปิดฝาเลย ปิดฝาเอาไปตั้งไฟเลยค่ะ บัดนี้เพื่อนๆ รอให้สุกเลย ขั้นตอนมีแค่นี้ค่ะ มาเบิ่งบัดนี้ค่ะเพื่อนๆ หอมหอมค่ะ หอมตะไคร้ ใบมะกรูด ใบแมงลักเนาะค่ะ ก็รอให้สุกค่ะ บ่โดนค่ะบัดนี้ รอชิมเลยค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้าเพื่อนๆ บัดนี้มากินข้าวกับป้าวรรณค่ะ หมกหม้อปลาขาวแซ่บแซ่บค่ะ หอม หอมใบแมงลัก หอมตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเมลอนญี่ปุ่นเนาะค่ะ ก็จะเหลือปลาร้าผัดบ่หลายค่ะเพื่อนๆ มีหน่อไม้ไล่ต้มเนาะค่ะ กะกินแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ มาเด้อจ้า มากินข้าวกับป้าวรรณจ้า มื้อนี้กะบรรยากาศแดดแจ่มค่ะเพื่อนๆ มีฝนมารินๆ มาหน่อยเดียวกะหายไปแล้วค่ะ แค่รินหน่อยๆ ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก้อนเมฆก็ใหญ่ก็หนาอยู่ค่ะ ป้าวรรณกะมาถ่ายภาพวิวข้างบนให้เบิ่งค่ะ แดดหลายเลยค่ะ แดดหลายหลาย ฮ้อนๆ ค่ะ ป้าวรรณกะขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจรับชมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องน้อยๆ ของป้าวรรณแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ